มาแล้วเลขซองละล้าน
มาแล้วซองละล้านซองละล้าน15 งวดติดซองละล้าน
เอาส่งมาให้แล้วบอกส่งมาถึงแล้วบอก
ส่งมาแล้วส่งมาแล้
โอ้มา
ว 15 งวดติด
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมดูบรรยากาศสดๆกันนะครับ ที่ ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ ช่างจรวดมีเลขซองมาให้นะครับซองละ1 ล้าน ซองละ1 ล้านคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปหาช่างจรวดกันว่าเลขซองได้มาอย่างไรเนาะไปกันเลยสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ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 
ช่าง
ครับ
สวัสดีครับ
จรวดเนาะ
ครับ
ครับไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันนาน
ช่างจรวด
นานแล้ว
<laughs> นะครับ วันนี้ก็คือได้ใหญ่ทรงใหญ่ศาลมาอยู่ฝั่งนี้เนาะใหญ่ศาลปู่องค์ดำ
ครับ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่า จะเอาปูงดำมาไว้ที่ฐานตรงนี้ตอนนั้นจะเปิดประตูอีกสองที่
อ๋อ
เปิดเป็น
เปิดให้มันกว้างขึ้น
กว้างขึ้น
ครับ
เลยย้ายอยู่ตรงนี้ ครับ
ย้ายจากฝั่งตะวันตกมาตะวันออกเนาะ
ตะวันออก หวยจะได้ออกบ่อยๆ
มันจะได้ออก ครับ
ได้มาทางตะวันออกหวยจะได้ออกบ่อยๆ
ตะวันออก ครับ
หูบึงจังหันตามออกนะหูบึง
เนาะ
ครับหันมาตะวันออก ว่าเพิ่งย้ายมาได้2-3 วัน ยังไม่ได้ปรับที่เท่าไหร่
อืม
ก็มีน่าจะ ให้เจ้าภาพเข้ามาจากต่างประเทศก่อน ก็จะมีหนังมาฉาย2 คืนติด
อืม
ครับเราทำไป
ประมาณนานอีกนานไหมปีใหม่นี่วะมกราปีใหม่
เพราะว่ามกราปีใหม่ไม่เกิน14 กุมภา
อืม
ก็แจ้งมา ครับ ก็ติดต่อหนังมีโปรแกรมมันไว้ บอกอยู่
อืม
มีคนมาถามเรื่อยๆว่าวันไหนเพราะว่าเดี๋ยวรอ อะไรนะเจ้าภาพใหญ่เข้ามาอีกที่หนึ่ง
ครับ
ครับ
เจ้าภาพใหญ่มาจากไหนครับ ต่างประเทศบ่
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตโอ้ไกลตัวนี้
ไกลครับ
สวิตเซอร์แลนด์
ช่องคนสุรินทร์
บินมาแล้วเนาะ
ก็ติดต้องทุกช่อง
ครับ
ก็เป็น FC ทุกช่องแหละ
อ๋อเขาเป็น FC ครับ
เป็น FC ด้วย
ครับ
อยู่ต่างประเทศ
ตอนนี้เขาก็รับชมอยู่นะถ้าไลฟ์สด
ครับ
ครับประเทศเขาแหละ ครับ
อืม
งานช่วงวันไหนครับผม
ก็ให้เขาหาวันมาได้ก่อนตั๋วเครื่องบินว่าเขาจะได้มาวันไหน
อืม
ครับผมได้เลยได้เตรียมไงเขา ถ้ามาลงตัวนี้มันจะเหมาะพอดี
ครับ
อืม
บริเวณพอดีเลย ครับแต่ก่อนลงฝั่งโน้น
ครับ
หนังก็ฉายตรงนี้ ครับ ก็เลยน่าจะเป็นเดือนหลังปีใหม่ ครับ งวดที่แล้วก็พอมีโชคอยู่ นิดๆหน่อยๆครับ736กับ21
อืม
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเกือบ3ตัวเนาะ
36 เกือบสามตัวแตกด้วยเนาะ
เกือบ3 ตัว
ครับ
ถ้ามาเป็นเลข8เนี่ยได้3ตัวเลยตรงเลย
ครับ
ครับ
แต่ก็21ก็ตรงๆนะ
21ตรง
21 ตรงๆ
ครับ
ๆครับ ก็มีคนถูกเยอะอยู่
ครับ
ครับ วันนี้ก็เลยย้ายมาฝั่งนี้แทน
ครับ
ครับ เมื่อวันอะไรนะ วันศุกร์บ่
วันศุกร์
ก็ถูกหวยต่างประเทศอยู่
ตอนย้ายบ่ครับตอนย้ายก็หวยต่างประเทศแล้วเข้า
ใช่ครับ ต่างประเทศเข้า
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็มีเลขซอง
เลขซอง
เลขซอง
อืม
เราซอง จากเพื่อนประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ อืมได้มายังไงเลขซองเนี่ยครับ
เลขซองก็ คือผมคนขับรถให้พระประจำนะข้ามไปประเทศลาวประจำเขมรมั่งลาวมั่ง
อืม ครับ อืม
แต่ได้ยินแต่ก็พูดว่า ถูกมาเรื่อย ตั้งแต่สงกรานต์อ่ะ
อืม
ก็ถูกมาไม่สองตัวก็สามตัว คือเขาให้มา ซองหนึ่งเนี่ย พูดได้เนาะ
ครับ
คือมันเป็นซองที่จากฝั่งนู้นเพื่อนบ้านให้มา
ครับ
ก็คือเล่นได้ทั้ง ไทยทั้ง
ทั้งไทยทั้งเพื่อนบ้านทั้งลาว
เพื่อนบ้านด้วย
อ๋อ
ทั้งไทยทั้งเพื่อนบ้านด้วย
ครับ <coughs>
เขาก็เขียนมาให้
ครับ
ครับ เขาเรียกว่าซอง1 ล้านเลย
ซอง1 ล้าน
ซองละล้าน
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 ครับ เขา
อืม
ก็เลยส่งมาให้
ครับ
ครับ
ผมเคยเห็นแต่ซองละห้ายัง
50,000
50,000นี่ซองละล้าน
50,000
ครับซองละล้าน
โอ้ ไม่ธรรมดา
ของ
ซองละแสน
เขามาจักงวดเหรอ
อืม
ฮะ
น่าจะ14 งวดนะ
14 งวด
14 งวด
14 งวดติด
เพราะมันตั้งแต่ เขาว่าตั้งแต่1 เมษายนนะ
อืม
คือเปลี่ยนศักราชใหม่อะไรนะหนึ่ง มัน16 เมษาขึ้นมา
16โอ้
พอเมษาเพิ่งก็นับเป็นศักราชใหม่
อืม
16 เมษาน่าจะ เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา
อืม ทั้งหมดมัน24ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้ว
กันยา ครึ่งทางแล้วน่าจะ 10โอ้
อืม
ครึ่งทางแล้วเนาะ
ครับ
ครึ่งทาง14 15 งวดแล้วมั้ง
ครับ
น่าจะ15 งวด
ก็คือเล่นได้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะค่ะ
ใช่ทั้งไทยทั้งลาว
ซองหนึ่งนี่จะเล่นเดือนหนึ่งเลยบ่หรือว่า
ไม่ใช่ 15 วัน
15 วัน
อ๋อ
ซองหนึ่งได้15 วัน
อ๋อเขาจะส่งมาให้ทุก
15 วัน
15 วัน
ครับ
อืม
แต่ผมก็บางทีก็ไม่กล้าไปเอาได้ยินว่าล้านหนึ่งก็ตกใจกลัวเหมือนกันว่า
อืม
เงินไม่พอ
เงินไม่พอ
<laughs> แต่ว่า
ล้านหนึ่งก็โอ้ซองละล้านนี่คักเด้
ล้านครับ
อืม
ร้านอะไรครับ
ส่งไปรษณีย์มาเลยเนาะค่ะเนาะ
เขาให้ไปจะได้ให้ส่งมาไปรษณีย์เลย
ทางไปเลย
ลงไปไปรษณีย์ครับ
อ๋อส่งไปรษณีย์มาเลย
ครับ
งวดนี้ได้หรือยังครับ
เดี๋ยว
ได้แล้วเขา
ผมวันนี้
เดี๋ยว
ส่งมาแล้ว
ส่งมาแล้ว
เดี๋ยว ผมข้องใจอยู่ซองละล้านนี่มันล้านบาทเลยใช่ไหมครับ หรือว่า
ร้านประเทศเพื่อนบ้าน
ล่างลานที่เพื่อนบ้าน
อ๋อล้านของประเทศเพื่อนบ้าน
เนี่ยลานของเพื่อนบ้าน
อ๋อ
<laughs>
ว่าเขาก็ถูกมา
ครับ
10 กว่างวดได้ยินว่า14 15 งวดเลย
อืม
งวดที่แล้วผมก็เลย
ก็เลย
ผมยังไม่เชื่องวดที่แล้วผมก็เลยลองซื้อตาม
อ๋อครับ
อืม
ว่าถ้าแม่นจริงถ้าถูกงวด ที่แล้วอ่ะผมจะได้มีตังค์
อืม
คือเป็นการแบบ พระท่านอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วท่านก็ทำวัดวาอารามนะ ท่านก็ต้องถวายปัจจุปัจจัยท่านอย่างนั้นถ้าถูกงวดนี้ผมจะ
อืม
เอามาแล้วบูชา ฝากปัจจัยไปให้ท่าน
อืม
ครับแล้วก็ถูกจริงๆถูกซองหนึ่ง
อืม
736ครับถูกซองหนึ่ง ก็เลยได้ไปเอามาไปมาให้เขาฝากมาให้
ก็แสดงว่าซองนี้เป็นซองที่สอง
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ซองแรกเพื่อนเขาฝากมาให้
อ๋อซองแรก
ผมว่าผมยังไม่มีตังค์เด้อว่างี้
อืม
อ๋อครับ
ครับพอนี้ก็เลย ตอนแรกกำลังเลงเลยอยู่แต่พอได้ซองหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจให้เขาส่งมาเลย ก็ถวายปัจจัยไปให้
ซองละล้าน
ซองละล้าน
ครับ ล้านกีบ
ล้านกีบ
<laughs>
แต่ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ
อืม <chuckles>
เงินเพื่อนบ้านก็เป็นกีบเนาะ
พันกว่าบาท
ครับ
ถ้าเป็นเงินไทยก็ 4,000
4,000
4,000 บาทครับ
4,000บ่
เออ
เพราะว่า
กีบ
ใช่ไหมล้านหนึ่งมันไม่ใช่พันกว่าบาทบ่
ล้าน
1,500 1,600อยู่มั้งล้านหนึ่ง
อืม
ไม่มันผมเคยไปแลกข้ามไปแลกที่ปากเซ
บ่
อ่า
อืม
100ได้ 25,000
อืม
ถ้า 1,000ได้
อืม
250,000
อืม
ถ้า1,000ได้ 250,000ถ้า 4,000ได้ล้านหนึ่งเนาะ
ล้านหนึ่ง
อืม
ประมาณสี่
4,000 ล้านหนึ่ง
ประมาณนี้เนาะ
ครับก็ไม่
ประมาณ 4,000
4,000 บาท
ครับ
บาท
เดี๋ยวจะเอามาให้ FC ดูเรื่อยๆเป็นการแบ่งปันตัวเลข
ครับ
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 อันนี้ก็ช่องเพชรพารวยไอ้คงพองด้วยแล้วก็
ครับ
บ่าวอีสานทิศแก่นเนาะแล้วก็ Khon Surin TV จะได้เห็น
ครับ ครับ
ว่าเอ๊ะซองละล้านเป็นไป
ซองละล้าน
มันเป็น
มายังไง
เป็นยังไง
อย่างไร
ก็บอก
วันนี้ส่งมาแล้วเนาะ
ส่งมาเคอรี่มาเลย
ส่งมาแล้วเขา เคอรี่เขาบอกว่าอะไรนะ1 ล้านกีบไปคิดไทยลาวอะไรเขาเขียนอย่างนั้นเราก็งงๆกัน
อ๋อครับ <laughs>
ก็เพิ่งได้งวดแรกแหละ
ครับ
ครับ
งวดแต่เขาถูกมา14 15 งวดก็
อ่ะ
คือยังไม่เชื่อ
ครับ
ครับ
ว่าเอ๊ะมันจะถูกจริงบ่ ครับแต่งวดที่วันศุกร์มาก็เขาก็โทรมาแจ้งมาบอกว่า ให้ซื้อ92
อืม
อืมครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ลองตามซื้อดูมันก็ออกจริง
ครับ
ไม่ได้กลับ เดี๋ยวเรามาลุ้น งวดนี้ว่าเท่าไหร่เพราะว่า15 วันเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านจะออกประมาณ6 ครั้ง
อืม
อ๋อคือเราตามได้ตลอด
ตามได้ตลอด
ตามเพื่อนบ้านได้ตลอดเลขตัวเดียวนี่เราตามได้ ทั้งพุธ จันทร์พุธศุกร์เลย
ใช่
ประมาณ6 ครั้ง
6 ครั้ง ว่า
อืม
ซองเดียวคุ้มเลยว่างี้
อืม
เห็นเขาพูดนะ
ส่วนของรัฐบาลไทยก็ได้ต่อ
ครับ
ได้
งวด
2 งวด
ครับ
ครับรัฐบาลไทยจะให้ก็น่าจะให้3 ตัวหรือเปล่า
ครับ
แต่เพื่อนบ้านเขาใช้มา2
อืม
ตัวแต่ก็อยู่ในซองเดียวกัน
อืมครับ
อืม
ครับเป็นพระอาจารย์ที่อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ครับ
อืม
ตอนนี้ได้มาแล้วใช่ไหมครับ
ได้มาแล้ว
อ่ะอยากเห็นแล้วแกะโอ้ใส่กล่องมาอย่างดีเลย
ส่งมาแล้วอยากเห็นแล้วครับ อ่ะ
โอ้
ของเคอรี่
โอ้
โคกล่องอย่างดีเลย
เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อ
ว่าลุ้นกันลุ้นกัน
ครับ ยู กล่องสวยด้วย
กล่องเดี๋ยว
ส่งมาจาก
เป็นลาว
แล้ว
ต่างประเทศ
เดี๋ยว
อืม อ่ะมาแล้ว
มีซอง
ซอง
ส่ง
อือล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งจริงๆล้าน
น้องอลัน
อ๋อ
จริง
โอ
ซองละล้าน
ซอง้ละล้าน
ครับ
อืม
จะเป็นร้านประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นเขาบอกว่า ซองหนึ่งเนี่ย
อืม
ได้ทั้ง15 วัน
อืม
ก็คือได้ทั้งเพื่อนบ้านได้ทั้ง
โอ้
ทางรัฐบาลไทย
ครับ
แต่เราก็ให้เล่นรัฐบาลไทยอะเนาะ
ครับ
เราเป็นประเทศไทย
อืม
ครับ
ครับนี่
อ่ะเตรียมจดเตรียมแคปทุกคน
เตรียมเลยเตรียมเลย
แต่ถ้าใครจะเอาไปเพื่อนบ้านก็เอาไปได้ตลอด
เตรียม เอาไปได้ ครับ
ในช่วง15 วัน
ครับเนี่ย
ครับ
ปึ๊บ
โอ้
ปึ๊บ
โอ้
บรึม
เอ้า
โอ้โห ตัวหนังสือประเทศเพื่อนบ้านสวยด้วย
ตัวสีสวยงามมากทุกบ้าน
ครับ
ตัวหนังสือสวยด้วย
สวยๆตัวคอนเน้น
ครับ
หนัก
242
242
ครับ
แล้วก็อะไรครับเนี่ย 9
925
92
925
แล้วก็ 92
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็30
อืม
87แล้วก็86ครับแต่ตัว
ก็ไม่หลายห่าง
ฮะ
ไม่เยอะไม่เยอะตัว
ก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะผมว่าไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่
ครับ
ครับ
ว่าไม่เยอะ
ตัวฝั่งนี้คือของไทยบ่
ของอันนี้ของไทย
อ๋อ
ไทยก็ได้ลาวก็ได้แต่เราชอบ
ครับ
อยู่
เอาได้หมด
ที่เราเลือก
อ๋อ
แต่เราไม่ชอบฝั่งนี้เราชอบฝั่งนี้แต่ว่า ได้ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว
ครับ
แต่ดูแล้วเหมือนแบ่งกั้นเป็นลาวไทยเนาะ
ครับ
ครับ
ไทยลาว แต่เราก็ไม่รู้แต่ว่าเขาถูกยังไงมาตั้ง14งวดผมยังงงค่ะผมก็เลยได้เอามา
ครับ
14 งวดติด
4งวดติด
โอ
ครับ
้
แล้วก็งวดที่15น่ะ
อืม
ผมถึงไปเอามา
ครับ
อืม
แล้วก็ถูก21
ครับ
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 15 ต่อไปก็งวดนี้ที่16ที่อย่างนั้น
16ครับ
อ๋อ
นี่เขาเขียนมา 2/1/68 ก็แสดงว่าเป็นของรัฐบาลไทยนี่
นี่ก็เท่านี่อ่ะ29ก็ออกไปแล้วนะเมื่อวานก่อนเนี่ย
ฮะ
นี่29ลาวก็ออกไปแล้วนี่เมื่อวานก่อน
ครับเขาเขียนให้
อืม
อ๋อ
ไม่แน่ออกเดี๋ยวออกอีกก็ได้
คือพอฝั่งไทยเขาจะเขียนให้เรา
ก็ออกอีกก็ได้
ครับออกอีกก็ได้
รอลาวพรุ่งนี้ซื้อตามลาวอื่นอีกเนาะ
ครับ
อ่ะ
อันนี้ถ้าเป็นลาวก็น่าจะอยู่
FC แคปได้แคปเลยนะครับ
ฝั่งนี้เนาะ
อันนี้ก็29ออกไปแล้วมัน
แคปได้แคปเลยนะครับ
2292ออกไปแล้ว
มันสูง
ครับ อันนี้ผมก็ถูกเหมือนกัน
อืม
242
ครับ
โอ้
242
อันนี้ตัดมาได้แค่สองหางเอง24 22
24 22ครับ
แค่นั้นเอง
อันนั้นก็25 29
อันนั้น 925
25นี่น่าจะเขาเน้นมาให้มั้งนะ
ครับ
992ก็มีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ92ก็ตัดมาให้
ก็ตัดมาให้แล้ว
ครับบอกว่าอยู่ที่เรานิยมคือ ได้ทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทยอยู่ที่เราจะชอบเลือกยังไงคือเหมือนแบบ
อื ม
ตามไทยกับตามลาวอ่ะ
ครับ
ครับ
อยู่ที่เราเลือกรับประทาน ครับ
ครับผม
ท่านที่ชอบ
ตัวนี้น่าจะเป็นขีดเส้นใต้เนาะ
ขีดเส้นใต้เอาไว้
ตัวขีดเส้นใต้นี่นะ
ครับ
น่าจะตัวเน้น
แปดเป็น87เนาะ
87กับ 25
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
ครับตัวที่ไม่ขีดก็อาจจะคนงบน้อยก็ใช้25กับ87
อืม
แต่ผมก็ถือว่าได้ครั้งแรกก็ได้ทั้งไทยและเพื่อนบ้านได้21กับเนี่ย92เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อืม
ก็ลองเสียงดูก็เลยก็มีโชคจริง ก็ต้องแบบแรกๆก็ยังไม่นั่นแต่ว่าผมก็เอ๊ะทำไมก็ถูกใบถูกใบถูกใบเดี๋ยวถูกเดี๋ยวถูกเดี๋ยวถูก
อืม
ผมก็อยากถูกเหมือนกันแล้วก็จะเอามาแบ่งปัน
ครับ
FC ของ ช่องเพชรพารวยแล้วก็ไอ้พงพองแล้วก็บ่าวอีสานทิศแก่นแล้วก็ Khon Surin TV ได้มาดูกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่แน่เนาะอาจจะวันอะไรนะวันจันทร์บอก
ครับ
ค่ะวันจันทร์พรุ่งนี้
ครับ
จันทร์
วันจันทร์พรุ่งนี้
พุธ ศุกร์ อันนี้ศุกร์มาแล้วนะนี่ศุกร์ จันทร์พุธศุกร์อาจจะเป็นเลขลาว
ครับ
นี่อาจจะเป็นไทยหรือว่าเป็น ไทยลาวด้วยกันแหละ อยู่ที่เราชอบ
ครับ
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 มาดูว่า งวดนี้จะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ครับ
ครับ แต่ก็มีความหวังว่างวดที่แล้วได้อยู่ ครับ
อืมครับ
ไม่คิดว่าจะได้นะ
ครับ
อ่ะก็ลองดูอีกทีเนาะ
ลองดูทีหนึ่ง
อ่ะถือว่าเป็นของขวัญวัน
ปีใหม่
ปีใหม่
ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
ครับ
ครับ
ที่ว่า แต่ถ้าที่เน้นๆชอบกด ถ้าผมชอบเนาะ
ครับ
ส่วนตัวของ ช่างจรวดนี่ชอบตัวไหนครับ
87
ชอบ87
87
อืม 87
ครับ
ตัวที่ขีดเส้นใต้
87 กับ 25
กับ25ก็ตัวที่ขีดเส้นใต้
เพราะว่าเขาขีดมาให้แล้ว
ครับ
เขาขีดมาให้พอดี
เป็นตัวเน้นนอกนั้นก็
ครับ ตัวเน้น
ธรรมดาเล็กๆน้อยๆ
อืม
แต่ตัวเน้นเพราะว่าจะได้มีเงินใช้จับจ่ายใช้สอยปีใหม่เนาะ
ครับ
เพราะว่าจะเตรียมงานเตรียมอะไรด้วยก็ ที่เอามาเพราะเราจะเตรียมงานด้วยนะ
อืม
ว่า ซองเงินล้านศาลปู่องค์ดำเนี่ยอาจจะนำโชคมาให้ท่าน ครับ ไม่แน่ไม่นอนของเราบางทีปุ๊บปั๊บมา ได้รางวัลใหญ่มาใครจะไปรู้เนาะได้เงินเที่ยวปีใหม่สบาย
ครับครับ
ครับ
ครับ
อ่ะ
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณช่าง
อ่ะขอบคุณเนาะ
ก็ขอบคุณ
จรวดมากๆนะครับผม
ขอบคุณช่างจรวด
ช่างจรวดนะครับ
ครับสวัสดี
ครับผมสวัสดี
ที่
ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
แบ่งปันให้นะครับสวัสดีครับ
ๆ เลยครับผมที่แบ่งปันแนวทางเนาะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ